น้ำตาหล่นบนขอบเตียงเสียงดังแว่ว จากไปแล้วฮันนี่ศรีอีสาน ขออวยพรส่งใจให้วิญญาณ สู่วิมานชั้นฟ้าน้องข้าเอ๋ย
30 ปีที่จากไปกับเรื่องราวลี้ลับของวิญญาณนักร้องหมอลำฮันนี่ ศรีอีสานมีชื่อจริงคือสุพิน เหมวิจิตรมีชื่อเล่นว่าพินเกิดเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม ปี 2514 เป็นลูกสาวคนสุดท้องของนายคำพาและนางมีเหมวิจิตรเกิดที่บ้านเมยตำบลดงลิงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์จบแค่ชั้นป.6 เมื่อปี 2526 จากโรงเรียนโคกเมยประชาพัฒนาด้วยใจรักในชีวิตศิลปินปี 2529 ขณะอายุ 15 ปีก็ได้เข้าสู่วงการหมอลำเป็นนางเอกหมอลำยอดนิยมอยู่หลายคณะเช่นดอกฟ้ามหาการเลิศฟ้าพรสวรรค์เริ่มบันทึกเทปเมื่อปี 2534 ในอัลบั้มชุดน้ำตาหล่นบนที่นอนโดยการชักชวนของดาวบ้านดอนและในขณะนั้นเพลงเสือของฮันนี่ภัสสรบุญยเกียรติกำลังโด่งดังเธอจึงใช้ชื่อในการแสดงว่าฮันนี่ ศรีอีสานซึ่งฮันนี่เป็นหมอลำคนแรกและคนเดียวที่สวมชุดว่ายน้ำขึ้นปกมาลัยไทยรัฐช่วงนั้นนักร้องหมอลำนิยมตั้งชื่อตามอย่างดาราหรือนักร้องสตริงดังๆอาทิอัมพลภูไทยมาช่าฟ้าอีสาน 25 มกราคม 2534 เธอได้พบกับบริษัทเยนวีโปรโมชั่นและบันทึกเสียงชุดแรกชื่อน้ำตาหล่นบนที่นอนจากผลงานการประพันธ์ของดาวบ้านดอน ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และแนวการลำที่ไม่เหมือนใครทำให้เธอประสบความสำเร็จอย่างมากต่อมาวันที่ 8 ตุลาคม 2534 ก็มีผลงานชุดวอนพี่มีรักเดียวตามมาอีก ผลงานทั้งสองชุดได้รับการตอบรับอย่างดีจากแฟนเพลงทั่วประเทศ ฮันนี่ ศรีอีสานจึงได้เปิดวงของตัวเองตามคำเรียกร้องของแฟนเพลงจวบจนถึงบั้นปลายของชีวิต ซึ่งเธออยู่ในวงการเพลงระดับชาติแค่1 ปีเท่านั้น หลังการเสียชีวิตทางต้นสังกัดได้จัดทำเทปชุดบันทึกการแสดงสดด้านหน้าเวทีของฮันนี่ ศรีอีสานออกมาอีกหนึ่งชุด เธอเสียชีวิตขณะกลับจากการแสดงที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษรถปิกอัพพลิกคว่ำที่ถนนศรีสะเกษอุบลราชธานี กิโลเมตรที่ 5-6 ตำบลหนองแก้ว เมื่อวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2535 เวลา 4:30 น.คอหักเสียชีวิตคาที่ ฮันนี่เสียชีวิตเมื่ออายุเพียง 21 ปี 4 เดือน 4 วัน และจุดที่ฮันนี่ประสบอุบัติเหตุ มีการสร้างศาลไว้เป็นที่ระลึก และในวันครบรอบการเสียชีวิตของเธอ ก็จะมีการจัดการแสดงคอนเสิร์ตเป็นประจำ ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่บริเวณนั้นยังไม่ไปไหน เล่าว่าเมื่อขับรถผ่านตอนประมาณตี 1ถึงตี 2จะเห็นเป็นเวทีแสงสีเสียง ยิ่งใหญ่อลังการ เหมือนมีงานคอนเสิร์ตตรงศาลนั้น ซึ่งมารู้อีกทีตอนที่มีคนบอกว่า ตรงนั้นเป็นศาลของนักร้องดังฮันนี่ จึงเป็นเรื่องที่น่าขนลุก และใครที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับศพของเธอ และนำทรัพย์สมบัติของเธอไปจากที่เกิดเหตุ จะมีอันเป็นไปทุกราย แม้กระทั่งนายตำรวจที่พบศพเธอเป็นคนแรก ก็มีอันเป็นไปเสียชีวิตในสถานที่เดียวกับฮันนี่ จึงยังคงเป็นที่กล่าวขานถึงความเฮี้ยนและอาถรรพ์จวบจนทุกวันนี้ ในเรื่องวิญญาณของสุพิน เหมวิจิตรหรือฮันนี่ ศรีอีสาน ราชินีลูกทุ่งหมอลำผู้ล่วงลับ จนมีการเปิดเผยเรื่องย้ายศาลมาตั้งใหม่ที่บ้านเกิด เพราะเธออยากกลับบ้าน จึงมาบอกให้ย้ายศาลจากศรีสะเกษมาตั้งใหม่ที่กาฬสินธุ์ซึ่งเปิดเผยขึ้นโดยคำศรีเหมวิจิตรซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆฮันนี่ ทั้งนี้พี่สาวราชินีลูกทุ่งหมอลำในตำนาน อ้างว่าวิญญาณน้องสาวตนได้ไปเข้าฝันพระอาจารย์ประจักษ์เมื่อถูกถามว่าชื่ออะไร ได้ตอบทันทีว่านางสาวสุพินเหมวิจิตรพร้อมกับร้องห่มร้องไห้บอกว่าหนูอยากกลับมาอยู่บ้านเกิดหนู อยากให้พระอาจารย์ช่วยสร้างศาลให้ ที่บ้านเลขที่ 62 หมู่ 11 บ้านเมย ตำบลดงลิง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์จากนั้นพระอาจารย์ได้ดูที่ดินที่จะสร้างศาลและนัดช่างก่อสร้างมาเริ่มสร้างศาลเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2558 สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2558 ใช้งบประมาณกว่า 700,000 บาท และได้นำเอาอัฐิฮันนี่เข้าศาลเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2558 และได้ฉลองเปิดศาลใหม่ ซึ่งก่อนจะได้นำดวงวิญญาณฮันนี่ ศรีอีสานกลับมาสู่บ้านเกิดไม่ใช่เรื่องง่าย ได้ทำพิธีถึง 3 ครั้ง ถึงได้ดวงวิญญาณของฮันนี่กลับมาบ้านเกิดตัวเอง ครั้งที่ 3 ได้นิมนต์พระชั้นผู้ใหญ่เจ้าคณะอำเภอ ไปขอดวงวิญญาณฮันนี่ถึงได้มา